ร้อนจริงๆ สวัสดีกันครับนะครับ ในเกมFortnite นะครับจำชื่อเกมได้สักทีหนึ่ง ดังไปนิดหนึ่งนะพี่ ดัง ลดก่อนโอ้ยเน็ตกาก ลดไปเฮ้ย ลด ลดโอ้ยลด ดีขึ้นเยอะเลย ลองเอานี่ออกไปก่อนกันนะ ชีวิตอาจจะง่ายขึ้น โอ้ยร้อนหู ฉันทนไม่ได้เพราะฉันร้อนหูอยู่ อย่ายิงนะ ยิงเว้ย ที่ไม่ผิดนะเขาไม่ได้ทำอะไรฉัน ฉันโดนต้องหาอยู่อ๋อโอ้โห เต็มหน้าเลย โอ้ยโอ้โหไม่เก่งใจรถเลยนะ ก็พวก เป็นไง ได้เรื่องไหม ติดตังค์ได้ครบยัง เฮ้ยเกือบตาย เลือดฉัน รู้สึกสุดยอดเลย นั่นคนใช่ไหมนั่นน่ะ งานเข้าว่าไง โอ้ยยิงกลางระบาล เฮ้ยเอสช็อตเลย เป็นไง หนู พี่แม่นไหม เก็บกระบวนตัวเองว่าไม่แม่นละ โอ้ยเน็ต ตายนะ อุ้ยขอโทษครับ คุณคำหยาบ ผมตายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด มันไม่เห็นเราจริงเหรอ หรือเป็นบอท เชื่อเป็นไปไม่ได้นะ แล้วอยู่นั่นได้ไงวะ คำถามนี้สำคัญมากในชีวิตผม หลังจากผมเสียปืนก็บอกปีไปปืนอะไรวะ ฉันคือเจได ที่มาจากโลกอนาคต กำลังกินยาขมอยู่ในชีวิตนี้ สดชื่นขึ้นเยอะ รู้สึกมีแรงขาต้องขึ้นเลย แรงตรงขานะ แรงวิ่งนะบอกไว้ก่อน เพื่อคนคิดแปลกๆกัน ผมคิดไปแล้วไม่ทันละ อ๋อเฟกสวรรค์ อ๋อสวรรค์จริงด้วยของเพียบเลยพี่ ดูดิมันต่างกันไงวะเนี่ย ไม่ต่างกันเลย อ๋อ ดูแลต่างกันยังไง ความกระจายครับ ความแม่นมากกว่าดู นี่การวิ่งเด้ง ไม่ได้ช่วยเลย เห็นยังความแม่น นี่พลาดไปตาแล้วได้ไงเนี่ยฮะไม่อยากจะเชื่อเลย ตาฟูเตอร์เนี่ย ตาอะไรนะ สักอย่างนี่แหละเราคือกัมมารอใช่ไหมผมจะพูดถูกผมพูดถูกใช่ไหมชื่อกัมมารอเลียนเอ๊ะ กัมมารอไม่ใช่สิ น่าประมาณนี้แหละกัมมารอสักอย่างชีวิตนี้ และนี่คือปืนหลักกัมมารอเลียน แต่สิ่งที่ฉันปวดอยู่ตอนนี้ก็คือปวดหู เพราะกัมมารอเลียนไง ยิงนัดเดียวตายได้เลย แค่เล็งหูก็พอแล้ว ฉันคือกัมมารอเลียนพูดถูกไหมเนี่ย ผิดทุกรอบเลย ขอดูแผนที่หน่อยอยู่ไหนเนี่ย ชีวิตเหมือนคนหลงทางเลยหลงทางชีวิตครับผมเนี่ย หลงบ่อยๆผมไปกับไปทิศเหนือไปทิศใต้แทนหลงทางว่างั้นนะ มันเพิ่มเลือดได้เหรอหรือว่าไงผมไม่เคยเจ็บตัวหนักขนาดนั้นนะครับแบบ อาจแบบเพิ่มเลือดก็ได้มองเนอะ อุ้ยเจอขั้นเทพ โดนเล่นไปเลย เฮ้ยไม่มีอะไร เจ้ามันนี่มันไม่มีอะไรเลย เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ มีนี่ด้วยเว้ยบอกแล้วมีไม่เคยฟังกันเลยพวกนี้เนี่ย ยิงนัดเดียวพาขึ้นสวรรค์ได้เลยครับตอนนี้ โอ้โห มายังแตก จอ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  ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังเรา รู้สึกไม่ดีเลย นายเลือกดีได้เหรอไม่เคยอ่ะ เดี๋ยวจะพูดทำไม โย่ ต่อปูครูเซอร์จำได้ว่าสมัยก่อนมีนี่นะครับตัวเด็กหัวเขียวนะครับอยู่ด้านหลังผมนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ สมัยก่อนนะ เมื่อปี5 ปีก่อนมั้งผมจำไม่ผิด เบิร์นเหมือนกันแล้วแหละ ชีวิตฉันชีวิตเธอมันไม่มีวันนั้นฉันเห็นคนอยู่หรือเปล่านั่นไง เกือบตาย ผมเนี่ยเกือบตายไม่ใช่มันเกือบตายนะผมเกือบตาย แม่นจริงๆแม่นจริงๆ ขอโทษนะบอกว่าแม่นจริงๆโอ้โหระยะไม่ไกลด้วยนะ บ้าเอ้ย ชื่อฉันไม่เห็นนะ มีปืนอะไร ไกลอยู่นะ บิวคูเตอร์ ลองดูยิงดูนี่ ยิงเห็นไหมโดน ยิงดี ดูเห็นไหมมีรอย นี่ครับระยะของความยิงไกลนะครับปืนลูกซองมันไม่ค่อยไกลมากผมว่ามันได้ประมาณสัก50 เมตรมั้ง ผมคิดคำนวณถูกนะ เลยไม่ค่อยอยากใช้ปืนลูกซองครับใกล้ๆใช้หมดแล้วด้วยข้อไหน ใช้บ่อยเกินจะน่าเบื่อ อีกข้อหนึ่งนะยิงได้มาก ฉันได้ยินเสียงคนชักปืนออกมา ลางไม่ดีนะฮะอยู่ไหนไอ้หนู ฉันรู้ว่านายอยู่แน่ You want เคมิ อยู่ใช่ไหม ไม่มีใครอยู่เลย หูแว่วก็เลยเหรอ ไม่แปลกใจ กูเพี้ยนไปแล้วตอนนี้ เข้าไม่ได้เวน เกือบแย่ มาอีกแล้ว เตรียมการไหมครับ ไปหมดเดียว อยู่วัดทีวี ไม่มดทำอะไรเราไม่ได้ ยูมอนเคมี นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย ยอเป็นไงบ้าง ช่วยได้เยอะฮะ แต่ตอนนี้ผมมีปัญหาเยอะ ปล่อยมาจริง ลอยนั่นน่ะรำคาญ ร่วงเลย อยู่บนหัวเราเนี่ยครับ ตายเว้ยอ้าวเฮ้ยมีคนหนึ่งงานเข้ามีดาบสตาร์วอลด้วย หายไหนวะ โอ้โหโอ้โหเร็วเจไดโคตร หมันไส้ เป็นไงมีเรื่องไหม เหลืออยู่เปล่า อย่าไว้ ใส่ฉันได้นะไอ้หนู อ๋อหายไปแล้ว หมา ฮุบบ่ ฉันคือสตาร์เรเดอร์ เรียกแล้วอันนี้ ปุ๊บ เดี๋ยวบอลด้วยนี่เตะไปเลย ฉันต้องหารถอยู่นะจ๊ะ ตัวเรียกทั้งทีขอได้รถคึกๆหน่อย ฆ่าไปแล้ว4คน เล็งเอชช็อปไป1คน แต่ผมว่าก็ชอบด่านที่มันชอบสร้างของได้เนี่ยเพราะว่าผมเล่นสร้างของไม่เก่งนะครับ แล้วส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ที่ไรผมตายทุกทีเลย เจอแบบนี้นะครับผมเลยไม่ค่อยอยากเล่นด่านที่มีของใช้นะครับ แต่ผมหาไม่เจอนะครับ ที่ใช้ไม่เจอเดียว คอยสักพักกัน ข้าคือผู้ถูกเลือกใช่ไหมอนาคิน โอ้ หวานฟงโปรด ได้ดาบแล้ว Star Vader ผมคิดเองหรือเปล่าว่าของมันหายไปนิดหนึ่ง นมแรกดีไหมนะฮะ ไม่รู้ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละตอนนี้ ถ้าพุ่งการจริงๆผมว่าควรเอานี้ทิ้งดีกว่าครับ เลือกยากผมบอกแล้ว โอ้โห เช็คพลังดูว่าเป็นไงบ้าง กล่องกระเด็นโอ้โหแรงรุนแรงมาก ผมคิดเองหรือเปล่าว่าขวดน้ำผมไปด้วย <laughs> เฮ้ย ไปดีกว่า ไม่ใช่ความผิดผมนะบอกไว้ก่อน ใครมีอะไรแถวนี้นะฮะ ไปเช็คสภาพการครับ อุ้ย เช็คแผนที่ก่อน อุ้ย เหลือ15คนเว้ย มีแบบน นี้มันมีปัญหาอะไรไหมฮะเขาต้องก้มบูชาไหม ไม่ได้ฮะ โทษที ไม่ได้ achievement นะฮะ เวลเท่าไหร่นะ28อีกเหรอ เฮ้ย แต่เวลมันได้น้อยจัง ทำไมเวลมันได้น้อยจัง เฮ้ย โอ้ยไม่รู้เรื่องเลย ย้อยท่านี้มันไอ้นี่ได้เอฟเฟกต์นะ เฮ้ย ผม โอ้มา กระจอก ยิงเดี๋ยว เฮ้ย แย่แล้วโอ้ อยากเล่นโมเล่นอยู่อีก โอ้ยเกือบตายแล้วโมเล่นอยู่ พอเลิกเล่น ดีนะตรงนี้มีนี่อยู่ เฮ้ย เฮ้ย ดีนะมีฝรั่งตาวอโอ้ยโอ้ยโอ้ย โหกินเลือดไม่ได้ไปเต็มที่เลย เป็นไงล่ะตาแห่งมดูเวอร์ชัน โอ้ย ดีขึ้นเยอะ มันไปยังไงฮะเกือบชนตายได้ไงผมเนี่ย เฮ้ย น่าสร้างกำบังไว้หน่อยก็ดีนะตอนนี้ เป็นไงบ้างพี่น้องข้า เกือบโดนรถชนได้ไง บอกแล้วทำไมไม่ใช้ปืนผมแบบติดเล่นใช้ดาบมากไปหน่อยเวลามีอาวุธ ประชิดตัวเนี่ยผมแบบชอบใช้มากกว่าใช้ปืนนะครับ สนุกดี แล้วชอบตายบ่อยๆด้วยของงี้ไง ไหนวะ เฮ้ยบ้า ยิงชนแม่นเนี่ยนะ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วว้าย โอ้โหยิงชนแม่นเลย โอ้ยเกือบตายผมเนี่ย หัวใจผมเต้นไม่ดีแล้ว อุ้ยเน็ตเริ่มกากด้วย น่ายิงตามรุนแรงมาเลยแม่งมี sniper แท้แม่งไม่ใช้โง่ ยิงใช้ดาบเปล่าไปแล้ว โอ้ความฉลาดใจใหญ่เองเลยเขาแพ้ไม่บ่อยเน็ตก็กากด้วยตอนนี้งานเข้า เร็วเร็วเร็ว ตายของบุญมา แม่งเลย บอกแล้วบุญมา เนี่ยตายเพราะเน็ตรอบนี้ ความจริงน่าจะ test เสียงก่อนนะ กดลงคลิป ปัญหารีบร้อนที่มันเป็นประจำดีได้อีกน้อง แล้วฉันก็ขึ้นไปถึงด้วยตอนนี้ งานเข้าขั้น8อุ้ยนั่นไง เฮ้ย ดีนะแอบตอนปนตัวก่อนกิ๊ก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 มันเหมือนไม่รู้เลยเว้ย ถ้ายิงพร้อมกันนะผมชนะแล้ว ปืนมันกากของผมนะครับจำไว้ ปืนที่มันไม่สำคัญไม่สำคัญไม่สำคัญแล้วก็ไม่สำคัญอีกทีหนึ่ง นี่เป็นปืนอะไรนะ ไม่สำคัญ ความจริงอยู่แถวนี้อันตรายมากนะรู้ไหมเพราะอะไร ปั๊มน้ำมันไง มีปัจจัยสำคัญอะไรไปนะฮะ ตื้อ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  อยู่นิ่งๆเนาะ โอเคเสร็จละหนึ่ง แผนรับมือแล้ว หมายความว่าไงวะ ต้องไปที่เรียกฟรีจุดก็ได้ครับ นำข้อมูล เข้ากับฉันคืนมาแล้วกูรู้ไหมฐานอยู่ไหนอ่ะ โอ้ย ตายครับค่อยๆตายเหมือนกัน วางยาก็ได้พี่ โอ้ย ขั้นเทพจริงๆเราเนี่ย ขั้นเทพทำยานพังนะ โอเคเปิดเดิมแบบพี่ มันบอกว่าอยู่ข้างบนครับ ข้างบนใช่ไหม ถ้าไม่ใช่แล้วก็ฉันมีเรื่องกับนายเพิ่มอีกหนึ่งคดีแน่ นั่นไง เย่ได้แล้วหรือเปล่า นำ ทำลายสิ่งก่อสร้างด้วยอาวุธ วินดิเคเตอร์ PR ปืนเดียวกันไม่ใช่หรือไงวะ ทำไมทำไม่ได้ งง ความงงมาเจิดขั้น8มาอีกแล้ว มันไม่ได้ช่วยหาคำตอบผมได้ง่ายขึ้นเลย เฮ้ย เออช่างมันเถอะไปจุดเลขหมายเลขหนึ่งดีกว่า อยู่นี้ต่อไปก็หาคำตอบไม่เจออยู่ดี ตาเฟกไรท์ อยู่ไหนวะเนี่ยคำตอบที่หนึ่ง โอ้ย มีจำได้มีครั้งหนึ่งนะที่ผมไม่นี่ลงมากไปหน่อยเลยเจ็บตัวเข้าให้ นี่ไงมาถึงฐานแล้ว เย่ได้ยัง ไม่เห็นได้เลย ไม่เรื่อง จะบอกว่าฆ่าด้วยอาวุธปืนด้วยของปืนอาวุธเอ็ดวินเอ็ดวินนี่ใคร ไม่รู้สิ ดูชื่อจากคำตอบ ฉันไม่เชื่อว่าเป็นปืนไรเฟิลหรอกนะ มันคือปืนสักอย่างหนึ่งที่ฉันไม่รู้จักเท่านั้นเอง ถ้าใช้นะใช้ไม่ได้ โอ้ย ขึ้นไม่ถึง เอ้ย เอาขยับตัวไม่ได้ โอ้บินไปเลยสู่ความว่างว่างอันไกลโพ้น ส่วนคำตอบของเอ็ดวินนั้นเรายังให้ไม่ได้นะ ให้ได้กับบ้าแล้ว นี่เหรอเอ็ดวิน โอ้ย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  เศร้า พี่ขอโทษ พี่จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก ฟังไปก่อนนะจ๊ะ ฉันต้องไปเพิ่มเลือดหน่อย น้ำยาชูกำลังขั้น8เสียงดื่มนี่มันแปลกๆนะ <laughs> ปีน โอ้ยแย่แล้วโอ้ย โอ้ทำลายได้ด้วยแฮะแปลกๆ เป็นไงได้เรื่องได้ราวไหม โอ้ย ฟังอีกอะ ไม่ใช่ความผิดผมนะเป็นความผิดของเอ็ดวิน อ้าวแบตหมดอีกอะ อุ้ย ผิดแล้วเว้ย เฮ้ย ไอ้หนูลอยบอกวิญญาณสองลำในชีวิตนี้ได้วะ ยานสตาร์แท็ก Explosion ไหนวะเอาหาย ยา เป็นไง เท่เปล่า โอ้ยยานจะมาอีกแล้ว ใช้ยานยังไงให้พังเนี่ยฮะ กินแล้วก็เศร้า มีแค่เดียวก็เหมือนมีทั้งชีวิตครับ แต่มันก็ดีนะนี่ก็ดีเหมือนกัน แต่มันดีคนละแบบกันจำไว้ ดีแบบนี้กันนะไอ้น้อง เราเลือกยานนี้มาทำไมนะฮะ ยังเหลือยูทูเปียมากกว่าด้วยซ้ำไป ความแม่นมันยังแม่นมากกว่าด้วย ไม่เคยขับยานนี้เลยเว้ย คิดถูกจริงๆที่เลือกยานลำนี้ เห็นไหมยิงแม่นว่ะ เป๊ะเป๊ะ ฉันถูกความบึ้งวางอันไกลโพ้นใครอยู่เนี่ย เฮ้อ ไม่นะ ยานฉันกำลังพัง โอ้ย ล่วงแล้วเฮ้ย ไม่เห็นหรอกครับ โอ้ยแย่แล้ว ตายเลย ตายโคตรอนาถด้วยรอบนี้ ติดเล่นไปนิดนึงครับแพ้เลยช่างมันเถอะ จบเพียงแค่นี้นะครับในระดับที่20นะครับเขาก่อนได้ระดับที่5หรือระดับที่4นี่แหละ ตายอย่างอนาถนะครับติดเล่นไปนิดหนึ่งน่าจะลงก่อนครับตอนแรก หนุกเกิน ยังได้ระดับ silver อีกนะ